โลมไปไหนมาครับ
เดี๋ยวอะไรเสียงหรืออะไร
อะไรนะครับ
เสียงเป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
โอเค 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 โอ้โอ้พระโอ้โอ้พระเจ้า
<laughs> พี่วีใช่ไหมเนี่ยพี่วีเขาปั่นฟ้าใช่ไหม
ถ้าชนะเกมนี้น้องฟ้าจะให้ไลน์พี่ได้ปะผมจัดเลยวะ
ได้ค่ะถ้าชนะนะ
ผมต้องชนะครับเพื่อ ไอ ดี ไลน์ครับ มันสำคัญกับผมมาก หมีไม่เหลืออะไรแล้ว เอาหมดดิ เอาเอาเอาเวนเอา เอาเรียบร้อยฟ้าดึงโคตรสวยเลย โอ้เกี่ยวสวยมากเมื่อกี้ พี่น้องฟ้า น้องฟ้าพี่อยู่ในป้อมเลย โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ ไม่ได้ stream นะครับ วันนี้ไม่ได้ live stream นะครับ ก็คือเอ่อผมไป ตัดไหมมาตัดไหมมาพอดีว่ามือเจ็บนะครับ ไปตัดไหมมาแล้วแบบไม่ได้ stream แต่ว่าแบบแล้วก็นั่งทำคลิปทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วพอดีว่าไปดูสตรีมเมอร์ช่องหนึ่งมาแล้วแบบว่าชอบอะครับ อยากจะเข้าไปเล่นด้วยนะครับ ก็เลยแบบว่าแย่งเข้าห้องมาแบบไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรเลย คลิปมันอาจจะอยู่ดีเปิดมาพังแบบมาดับตัวจะเสร็จแล้วนะคือผมรีบแบบรีบเปิดจอขึ้นมาเพื่ออัดให้ทุกคนดูด้วยนะครับ คือตอนแรกกะจะให้พักแผลพันไว้สักวันหนึ่งแต่ว่าวันนี้เราจะทำการแบบเพื่อผู้หญิง มันเล่นไม่ได้เราจะทำการดึงแผลออกเลยแล้วกัน คือตอนแรกกะจะแบบเอาแผลไว้แบบว่าพันไว้สักหนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าเราจะทำการเปิดไปเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อผู้หญิงเราทำได้นะครับ โอเค ตอนนี้น้องเขายังไม่รู้นะครับว่าเราเข้ามานะครับ เราเนียนเข้ามาเล่นนะครับ ไม่รู้นะ ไม่ได้ตรงไม่ได้เตรียมไม่ได้เติมอะไรนะครับ ผมก็แบบทำอะไรดีอะผมก็ไม่มีคอนเทนต์ในหัวนะครับ มันมีแต่ความจริงล้วนๆเลยครับ ไม่มีคอนเทนต์ เราจะมาแอลน้องเขาแล้วกันนะครับผม นะแอลน้องเขาอีกรอบ น่าจะ ระหว่างที่ผมทำคลิปเนี้ยน่าจะมีคลิปน้องเขาออกไปคลิปหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเรา มาอีกรอบครับ เรามาตื้อตื้อน้องเขาครับ เพราะว่าความสัมพันธ์มันยังไม่ได้ไปถึงไหนเลย ตอนนี้น้องเขาก็น่าจะไม่อยู่ที่จอนะครับ โอ้ยโดนเว้ย อะไรกันครับเนี่ยแล้วฟ้า โอ้โหแม่งเอ้ย น้องไม่อยู่ครับ ฟาร์มยาวๆเลย
เยาวชนมีปัญหาครับ ส่งฮอนฟุตตี้ไป
โลมไปไหนมาครับ
ลมไปเข้าห้องน้ำนะคะ
ห้องน้ำนานเหมือนกันครับเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวอะไรเสียงหรืออะไร
อะไรนะครับ
<laughs> เสียงเป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจว่าน้องจะจำได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำให้น้องเขาจำได้แหละ น่าจะจำได้แหละ
<laughs>
เดี๋ยวลองแอบโอ้โหผมปาอะไรครับเนี่ยแบบพอดีว่ามันเขินนะครับ
โอ้ยเร็ว วิ่งไป
โทษทีนะครับน่าจะเจอหมีฟาร์มนะใช่ป่ะโอเค ระวังตัวด้วยนะครับระวังตัวด้วย
มาปาผิด
บีอยู่กลางบีอยู่กลาง
<laughs> เสียงเป็นอะไรก่อน
บี ยู แอล ขวานะครับ บี ยู แอล ขวา
<laughs>
มาเล่นล่างเลยมาเล่นล่างมาเล่นล่างก่อนมาเล่นล่างก่อน โอเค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 โอ้โอ้พระโอ้โอ้พระเจ้า
<laughs> พี่วีใช่ไหมเนี่ยพี่วีเขาปั่นปลาใช่ไหม
เห็นป่ะผมบอกแล้วว่าน้องมันจำได้ โอ้ยโดนไปจังหวะนี้ครับ ประกรณ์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 ก่อนประกรณ์ก่อนทุกคนลากมาลากมาลากมาน้องฟ้าระวัง ระวังด้วยน้องฟ้าอันตรายอันตราย
<laughs> พี่วีจริงๆด้วยต้องมาแกล้งอะไรไปอีกอะ
วี ขนาด ขนาดพี่ทำเสียงอย่างนี้น้องฟ้ายังจำพี่ได้อีกเหรอ
<laughs> ก็จำความกวนของพี่ได้ค่ะ
อะไรนะจำอะไรนะ
ก็จำความกวนของพี่ได้
จำความกวนของพี่ได้ก็พี่เข้ามาทวงไงพอดีว่าพี่ขอ
ใช่
ไอ ดี ไลน์อยู่หน้าหน้า stream น้องฟ้าแล้วน้องฟ้าแบบงอแงไงพี่ก็เลยแบบ เข้ามาแบบเข้ามาในเนี้ยเพื่อแบบว่าถามว่าพี่ขอน้องฟ้าจะให้ได้ไหม มันอยู่กลางสองนะป่ามันไม่อยู่ ล่างเล่นได้นะล่างเล่นได้นะ เล่นได้นะเล่นได้ทุกอย่างอย่าเล่นน้องฟ้าอย่างเดียว เฮ้ยเล่นได้เราเยอะกว่าเราเยอะกว่าเล่นได้เล่นได้เล่นได้เล่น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  โดนโดนโดนผมปาโดนอะไรก็ไม่รู้อะครับ ปาอะไรก็ไม่รู้อะครับปาอะไรก็ไม่รู้อะครับปาอะไรก็ไม่รู้โอ้โหตายหมดทั้งทีมครับผมโอ้โห คนเปิดไม่ตายคนตายไม่ใช่คนเปิดครับผม อะไรกันครับเนี่ย ล็อกยังเอ้ายังไม่ล็อกอีกเหรอเอ้าเอ้าอะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวผมยิงผมยิงไปเลยผมกันบ้านได้อยู่ผมยิงกันได้อเลเตอร์เอ้ยไม่ใช่เมดคุณก็ช่วยผมเคลียร์คลิปได้ครับโอเคครับขอบคุณครับ เดินมาหาผมอย่างดีแหมจะหนีกันซะแล้ว
<laughs>
น้องฟ้าเป็นไรไม่สบายหรือเปล่าไอด้วยอ่ะ
เหมือนจะไม่สบายค่ะไปเล่นน้ำมาก็เลย
อ๋อใช่ไหมแบบไปเล่นน้ำมา
อาจจะไม่ เหมือนเป็นหวัด
นอนก็อย่าลืมห่มผ้านะครับ รู้เปล่า
เพราะลืมผมทุกวันเลยค่ะ
ลืมผมทุกวันด้วย ก็พี่บอกแล้วว่าให้ไลน์พี่พี่จะได้แบบเออโทรไปแล้วก็แบบว่าน้องฟ้าน้องฟ้าห่มผ้าหรือยังไหนถ่ายพี่ดูซิห่มผ้าหรือยัง เอออะไรกันอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่เป็นห่วงนะเนี่ยเฮ้ยข้างล่างก่อนข้างล่างก่อน พี่ไม่ได้หวังอะไรเลยพี่เป็นห่วงล้วนๆเลย เข้าใจไหมครับน้องฟ้าสิ่งที่พี่ขอไปเนี่ย
ค่ะ
ด้วยความเป็นห่วงพี่เลยพี่ว่าแล้วว่าฟ้าจะต้องแบบลืมห่มผ้าอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจ
ต้องเป็นคนลืมกินข้าวด้วยแน่เลย
ก็ลืมทุกวันเลยค่ะว่าก็เลยไม่สบาย
ใช่ แบบควรจะมีคนคอยบอกนะว่าแบบว่าเออกินข้าวหรือยังเอ้ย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 โหคนเดียวเลยโหอะไร มันใส่ผมคนเดียวเลยครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยเราน้อยกว่านะบนระวังนะครับบนระวัง หมดจริงจัง
ตอนนี้คืออะไรกันครับเนี่ย
อืมอย่าไปคิดมากเลยครับเล่นแท้งมันก็ตายเยอะเป็นธรรมดาแหละ
<laughs>
เล่นแท้งไม่ตายก็คือไม่ใช่แท้งอะสิ
ทำไมพี่วีไม่ด่าฟ้าบ้างล่ะคะ
ด่าทำไมล่ะครับพี่เคยด่าใครที่ไหน
ไม่พี่วีด่าคนอื่น
มันด่ากันมันได้อะไรล่ะครับน้องฟ้า
ไม่เห็นพี่วีชอบด่า
เฮ้ยหนูไปดูผิดช่องหรือเปล่า
<laughs>
ไอเมดแม่งเมดแบบปิดไมค์ได้ป่าวะแป๊บนึงเดี๋ยวกูปิดมุงเอง
เมดเมดเป็นเพื่อนฟ้าเองนะคะพี่วี
พี่เสียงมันสะท้อนมากเลยเพื่อนฟ้าเหรอไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่บอกว่าแบบว่าไมค์เขาน่าจะมีปัญหาเดี๋ยวพี่ซื้อให้ใหม่ไหมไมค์อะ
<laughs>
ใช่คนที่พูดวันนั้นป่ะใช่คนที่พูดวันนั้นป่ะพอดีว่าพี่ปิดหูเข้าไปแล้วเขาพูดอะไรพี่อาจจะไม่ได้ยิน
ใช่ค่ะคนที่เล่นกับฟ้าวันนั้น
อ๋อวันนั้นเหรอโอเคสวยสวยสวย เฮ้ยโหมันล็อกไปกูจังวะ
อะไรวะ
โอ้เลสเตอร์น่ารำคาญจัดเลยว่ะเล่นไม่ได้เพราะแม่งเลย แป๊บนึงขนาดเอา carry มาเพื่อเลี่ยงแล้วเนี่ย รอก่อนละกัน กวนตีนจัดเลยไม่ไหวละ
อย่าเพิ่งหัวร้อนนะคะพี่วี
ไม่มีหัวร้อนครับ โอ้ยกสวยเลยเมดสุดยอดเลย <coughs> เพื่อนฟ้านี่
เมื่อกี้ยกสวยมากแต่
ใช่ยกสวยแต่มันเราเล่นต่อไม่ได้นะเอ้ยเคลียร์คลิปเคลียร์คลิปใครเคลียร์คลิปได้เคลียร์ก่อนเดี๋ยวผมมาผมมาผมมาเล่นได้ ผมมาผมมาเล่นได้ระวังนะตอนนี้ map มืดมาก L มืดมากเลย บอกแล้วว่า L มืด หมีโดน โอเคเจ็บมันเจ็บแต่เราก็เจ็บใจเย็นก่อนเลเตอร์มา มันเล่นสุดอยู่เหมือนกัน แล้วเขาเล่นสลิมเกิดแล้วสลิมเกิดแล้ว เคลียร์คลิปกลางใหญ่กลางแตกใหญ่กลางแตกมันเล่นกลางอยู่ ใหญ่กลางแตกใหญ่กลางแตก เคลียร์คลิปได้ป่ะเคลียร์คลิปได้ป่ะ ผมมาผมมา โอ้ย รอก่อนละกันไอ้หนูถ้าชนะเกมนี้น้องฟ้าจะให้ไลน์พี่ได้ป่ะ
อะไรนะคะ
ถ้าชนะเกมนี้พี่ขอไลน์ได้ป่ะโอ้ย ทาร่าแม่งโกงจัดเลยวะ
ได้ค่ะถ้าชนะนะ
ถ้าชนะใช่ป่ะถ้าแพ้อะ ถ้าแพ้อะ โอ้ย
ทำไมก็ไม่ได้ไงคะ
ถ้าแพ้ก็ไม่ได้ด้วย
ใช่
โอ้โหมันถึกไปไหนวะไอ้หนูเอ้ยมันจะล็อกกู
ไม่ใช่หน้าที่ฟ้ามันจะมาเคลียร์ครีมเนี่ย
ใช่ใช่เคคลิปดีแล้วดีแล้ว
ใช่ใช่ไหม
มันจะเอากลางให้ได้ไอ้ใครก็ได้แบบน้องฟ้าน้องฟ้าเข้ากลางเลย ตอนนี้เราไม่มีเราไม่มีอะไรนะ carry สองเล่นยากอย่างเงี้ยละไม่เป็นไร ไหวอยู่ไหวอยู่ หาหมีไม่เจอตอนนี้ มีมีเอลซ้ายมีมีมีตัวอะไรไม่รู้ เอลซ้ายน่าจะเป็นหมีนะน่าจะเป็นหมีน่าจะเป็นหมี เล่นไม่ได้ล่างล่างล่างคนนึงล่างคนนึง ไหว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 น้องฟ้าเชื่อใจพี่ป่ะมันจะเอากลางให้ได้นะมันจะเล่นง่ายขึ้นเว้ย หืมไอ้แสบ เราเราเน้นกลางเนี่ยกลางจะแตกเนี่ยยาวๆเลย late game ยังไงเราก็กินเว้ย ตอนนี้เราไม่เห็นหมีนะใครจะเตะคือระวังนะเว้ย คือหมีหายอ่ะคือเอลซ้ายเอลขวามัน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 ได้หมดเลยโดดมาเราตายได้เลยนะต้องให้น้องฟ้าคิดอ่าโอเคหมีโผล่แล้วหมีโผล่แล้ว ดึงดึง ถอยมาถอยมาน้องฟ้าถอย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  น้องฟ้าตายชัวร์ เฮ้ยน้องฟ้าตายเพื่อทีมไวสัตว์ ผู้ชายผู้ชายผู้ชายโอ้โหทาร่าแม่งกูสุดไม่ได้ว่ะไอรีดักสวยไอรีดักสวยไอรีไล่หมีสวยมากสวยมากดีดีอันนี้แหละ เมื่อกี้คนเราน้อยกว่าผมเล่นกับน้องฟ้าสองคนเลยน้องฟ้าเปิดสวยมากเลยอะ จริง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 เรียกความมั่นใจให้ทีมได้เยอะเลยพี่ไปฆ่าไปเลยก่อน
<laughs>
แม่งเอ้ยไม่อยากหิว ตัดเลือดยังวะเมดโอเคสวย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 ผมต้องชนะครับเพื่อ ไอ ดี ไลน์ ครับมันสำคัญกับผมมากน่าจะเป็นฟ้า ฟ้าสองสี่ห้าหกอย่างนี้ปะฟ้าสี่สี่หนึ่งฟ้าซิงเกิล ตอนนี้พุ่ม โอ้ยกูกด ulti ทำไมวะ เฮ้ยเชี่ยโดนโดนเอ้า เอาโง่เลยสวยไอริโอ้ไอริแม่งหวังได้ว่ะ มาดิมาดิ ใจเย็นไอริใจเย็น
ทุกคนคะถ้าชนะเกมนี้พี่บีจะได้ยายฟ้านะทุกคนจะยอมให้ชนะหรอ
ใช่ เออ <laughs> เออไอ้ฟ้าพูดอย่างนี้เดี๋ยวมันพาเดี๋ยวมันโยนกันโอ้โหเกินไป เอาล็อกอะไรอะครับล็อกอะไรอะล็อกอะไร ล็อกอะไร เย้ยทาร่าแม่งถึกจัดเลยมีเอาซ้ายมีเอาซ้าย มีไม่เหลืออะไรแล้ว เอาหมดดิเอาเอาเอาเวนเอา เอาเรียบร้อยฟ้าดึงโคตรสวยเลยโอ้เกี่ยวสวยมากเมื่อกี้ โอ้จบดิครับเจอฟ้ากูเกี่ยวไปดิอะเรียบร้อย triple kill ไปดิดูการชงระหว่างเราดิมันช่างเข้าขาอะไรกันเช่นนี้น้องฟ้าเราเกิดมาคู่กันแล้ว
พี่บีจะได้ลายฟ้านะทุกคน
เฮ้ยน้องฟ้าพี่น้องฟ้าน้องฟ้าพี่อยู่ในป้อมเฮ้ยปล่อยโอ้น้องฟ้าพี่โง่เองอะ โอ้อยู่ดีกูเดินมาเสียตายเกิดเฉยเลยแววคอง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 เร็ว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 ฟ้าตามพี่มามาดูนี่มาดูนี่มาดูคองเร็วคองตัวใหญ่ยังเลยดูดิเข้าไป มาดูคองมาดูคอง คองตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้คองถึกมากเลยอึดมากเลยคองตัวนี้ แต่น้องฟ้าก็อึดเหมือนกันเฮ้ยน้องเลือดน้องฟ้าคืนมาด้วยปะ สวยวะ โอเคครับผม แจ่มมากแจมแจมกลางครับกลางครับทุกคนอย่าลืมกลางครับ กลางไม่แตกก็ไม่มีอะไรทำมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ครับสำคัญสุดเลยนะ เอ้ยเอ้ยมังกรมังกรมี buff มังกรมี buff มังกรมี buff น้องฟ้าน้องฟ้าวิ่งลงมาหน่อยครับ ระวังนะครับระวังเหนื่อยนะถ้าวิ่งไม่ไหวก็หยุดวิ่งได้นะครับ ระวังเหนื่อยด้วยเวลาวิ่งอ่ะ เคมเมื่อกี้เหมือนเห็นหมีอยู่พี่มองไม่ทัน มองมัวมองแต่น้องฟ้า โอเคครับผม เดี๋ยวฝากไปดันบนคนนึงนะ ฝากไปเคลียร์บนไอเมดไปเคลียร์บนให้หน่อยนะเมดเพื่อนฟ้าคุณเมดนะสวยงามมากครับเล่นดีมากนะเหมาะสมที่เป็นเพื่อนคุณฟ้าแล้ว ใช้ได้เลยฝีมือ เอาเอาไวเลสไลน์อ่ะโอเคสวยอลิสวยสวยมากผมยอมโดนล็อกเลยนะ ร้อยดิครับเรียบร้อยดิครับเรียบร้อยดิครับมีอยู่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 ตรงนี้ โอเคไม่มีอะไรครับเมดเป็นไงบ้างโอ้โหดีมากครับกินลมชมวิว ยอดไล่มาไล่มา ไล่มาเมดไล่มาโอ้สวยสวยได้กลางครับได้กลางหมีจะโดดหมีจะโดดหมีจะโดดนะครับไม่ได้กินแล้วครับ อะไรกันครับตีป้อมให้แตก อุ้ยน้องฟ้าน้องฟ้าน้องฟ้าเกี่ยวไว้เกี่ยวไว้สวยว่ะไอ้เชี่ยกูได้ลายว่ะกูได้ลายว่ะกูได้ลายว่ะเอามาดิเออมาดิ เอาดิมาดิ เออไม่สามธงสามทางกันแล้ว
พี่วีจะได้ไลน์ไป
ไม่สามทางแล้วเฮ้ยถอยมาก่อนก็ได้นะเฮ้ยเฮ้ยเคลียร์ตกใจหมด เอาบนเร็ว
มีคนกดยอมแพ้
เร็วไวเลสตัวเดียวไวเลสตัวเดียว ไวเลสมันเอ๋อแล้วไวเลสมันเอ๋อแล้ว อุ้ยหมดอ่ะหมดอ่ะครับน้องฟ้าพี่นั่งพี่รอเลยอ่ะเอาจริงเอาเอายังไงครับอ่ะยังไงครับยังไงครับ ยังไงครับเนี่ย น้องฟ้า ยังไงกันครับ คิดจะเติมเกม ROV ผมขอแนะนำ add ไลน์ไปที่ แอดวิสาทอย่าลืม add นะครับเติมง่ายสะดวกปลอดภัยมีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติมคิดจะเติม ROV คิดถึงวิสาทน้องฟ้า
คะ
ยังไงกันครับเนี่ยพี่จริงๆพี่
ฟ้าลืมบอกพี่วีไปค่ะว่า
บอกว่าอะไรคะ
<chuckles> ต้องชนะสามตาก่อน
ต้องชนะสามตาก่อนสามตา น้องฟ้าอย่ามาเล่นลิ้นกับพี่สิอะ อย่ามาเล่นลิ้นกับพี่สินะเอ๊ เล่นลงเล่นลิ้นกับพี่อีกเนี่ย พี่จะรอไหนดูซิแชทจะเด้งขึ้นมาไหมไหนพี่จะรอ กดออกไปหรือยังเนี่ยน้องฟ้า ยังอยู่พี่รู้ยังอยู่ไหนพี่จะดูว่าแชทพี่จะเด้งขึ้นมาไหมตอนนี้พี่นั่งจ้องจอคอมรู้ไหมเนี่ยพี่แบบ
ค่ะ
เปิดมือถือมาตอนแรกพี่ปิดพี่ปิดมือถือทุกครั้งที่พี่แบบเลิก stream นะแต่ว่าน้องฟ้าทำให้พี่ต้องแบบกดเปิดนะแล้วพี่แบบใช้ความเร็วนิ้วในการแบบแย่งเข้ามาพี่ลำบากแค่ไหนแล้วน้องฟ้าไม่เห็นใจพี่หรอ ฟ้าไม่สงสารพี่เลยเหรอ
ใช้ความเร็วแย่งเข้ามาด้วยเหรอคะ
ใช่ใช้มันสมองและสองมือเพื่อเพื่ออะไรพี่จริงจังแค่ไหนพี่ขอหน้า stream น้องฟ้านิ่งพี่ต้องมาขอต่อในเนี้ยคิดเอาแล้วกันน้องฟ้าความพยายามของพี่อะ ความพยายามของพี่อะ
ได้ค่ะเดี๋ยวฟ้าปักหมุดไว้ตรงเอ่อคอมเมนต์นะคะไลน์ฟ้า
ฟ้าจะปักหมุดหาป้าฟ้าเหรอฟ้าจะปักหมุดหาป้าฟ้าเหรอ
ฟ้า <laughs>
น้องฟ้าอย่าไปทำอย่างนั้นสิ หนูไม่หนูไปทำ official ไว้เลยสิเออไลน์ official แบบไลน์แบบเอออย่างนั้นไปเลยไหมโธ่เกินไป อะไรกันครับเนี่ยเกินไปจริงๆคนคนนี้เดี๋ยวปตีเลยเดี๋ยวปตีเลยสนุกไหมครับวันนี้ stream สนุกไหม
สนุกมากค่ะสนุกมาก
สนุกจริงเปล่า
จริงๆค่ะ
เนี่ยพี่พี่เหลือบดูแชทอยู่เนี่ยว่ามันเอ้ยมันเด้งขึ้นหรือยังวะมันเด้งขึ้นเนี่ยมันก็ยังไม่เด้งนะเนี่ย อะไรกันครับ มาเรามาเล่นกันอีกเกมก็ได้แต่ว่า
ฟ้าไม่ได้ยินพี่วีพูดเลยอะ
ไม่ได้ยินพี่พูดเลยเหรอก็บอกให้เอาไลน์มาเอาไลน์มามันจะได้วิดีโอแบบเขาเรียกว่าอะไรคอไลน์ไปด้วยเล่นไปด้วยมันจะได้ชาร์จ สมัยนี้เวลาเขาตี้เขาเล่นเก่งๆเขาไอ เขาคอไลน์กันนะครับน้องฟ้ารู้เรื่องปะเนี่ยมันสื่อสารได้เร็วไลน์มันแบบว่ามันยิงแบบสัญญาณได้เร็วอะแบบว่าเราคุยในเกมเนี่ยเห็นว่าเสียงสะท้อนแบบเสียงมันจะไปแบบศูนย์จุดมันจะไปหนึ่งหนึ่งวิเลยแต่ว่าถ้าในไลน์นะมันจะไปศูนย์ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งวิความเร็วนี่ความเร็วแสงแต่
มันมีแอปที่ชื่อ Discord อยู่นะคะ
มีแอปที่ชื่อ แต่ถ้าเราพี่พี่กำลังจะไปต่อเลยแต่ถ้าเราแบบนั่งข้างๆกันมันจะไม่มี delay เลยนะแอป
<laughs>
Discord คืออะไรไม่รู้จักอะไรคือ Discord เนาะโอ้ยงงเคยมีเลย
ทำเป็นงง
เอางงจริงเอา Discord ไหมพี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวไลน์ไลน์พี่ไม่สนใจอ่ะพี่ชนะเกมนี้พี่ต้องได้ไลน์อ่ะพี่ไม่สนใจจริงๆน้องฟ้าอย่ามาเล่นลิ้นกับพี่พี่จะตีเลย เอามาเอา
<laughs>
Discord มาก่อน
โอเคค่ะได้
พี่เล่นอีกสักเกมเนี่ยพี่ยอมไม่ทำงงทำงานเฮ้ย เฮ้ยต้องไปเอาลูกนอนนี่หว่าเฮ้ยดูลูกแป๊บหนึ่ง ลูกกูเป็นไงบ้างวะเนี่ย
เยาวชนมีปัญหาครับ ส่งฮอนฟุตตี้ไป